สรุปผลการดำเนินงานการแก้ไขปัญหายาเสพติดในระยะเร่งด่วนตามนโยบายของรัฐบาล ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดระยอง มีผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ด้านการปราบปราม ตำรวจภูธรจังหวัดระยอง มีผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ผลการจับกุมคดียาเสพติด รวม หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คดี ของกลางยาบ้าที่ตรวจยึดได้ รวม สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบห้า เม็ด ของกลางยาไอซ์ที่ตรวจยึดได้ รวม ยี่สิบสามจุดเก้าหนึ่ง กรัม มีผลการจับกุมคดีสำคัญดังนี้ รายที่หนึ่ง นายวิษณุกร อายุ สามสิบสอง ปี ห้องพักไม่มีเลขที่ ถนนห้วยโป่งหนองบอน ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมือง ของกลางยาบ้า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เม็ด รายที่สอง นายชาญวิทย์ค้ำชู อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ห้องเช่าไม่มีเลขที่ ถนนเทศบาล ตำบลทางเกวียน อำเภอแกลง ของกลางยาบ้า สี่พัน เม็ด และรายที่สาม นายณัฐพัฒน์ อายุ ยี่สิบสอง ปี เลขที่ สองแปดเก้า สี่แยกชากกอไผ่ ตำบลบ้านค่าย อำเภอบ้านค่าย ของกลางยาบ้า จำนวน แปดพัน เม็ด สอง ด้านการป้องกัน ผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดในระบบนิสป้าของฝ่ายปกครอง เป็นการดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอเทศบาลนครระยอง เทศบาลเมืองมาบตาพุด และเทศบาลเมืองบ้านฉาง ผลการดำเนินงานหมู่บ้านชุมชนแพร่ระบาดเป้าหมาย จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด หมู่บ้านชุมชน ดำเนินการแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด หมู่บ้านชุมชน คิดเป็นร้อยละร้อย ผลการดำเนินงานหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินในพื้นที่แพร่ระบาดเป้าหมาย จำนวน แปดสิบสี่ หมู่บ้านชุมชน ดำเนินการแล้ว แปดสิบสี่ หมู่บ้านชุมชน คิดเป็นร้อยละร้อย การแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนแพร่ระบาดเป้าหมาย จำนวน ห้าร้อยสี่สิบสอง แห่ง ดำเนินการแล้ว ห้าร้อยสิบหก แห่ง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสอง ในห้วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดระยอง ภายใต้การอำนวยการของนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดระยอง จัดกิจกรรมโครงการเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมปล่อยแถวปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด เนื่องในวันยาเสพติดโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนศรีเมือง อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง สอง โครงการเสริมสร้างศักยภาพเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดระยองรุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมโกลเด้นซิตี้ระยอง สาม โครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง สี่ โครงการพัฒนาผู้นำต้นแบบเพื่อขับเคลื่อนสถาบันพระมหาชนก จังหวัดระยอง ณ ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง การดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอทุกอำเภอได้ดำเนินการรักษาความสงบเรียบร้อยตรวจตราป้องปรามและจับกุมผู้กระทำผิดในความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด สาม ด้านการบำบัดรักษาผลการดำเนินงานด้านการบำบัดรักษาผู้เสพยาเสพติดโดยโรงพยาบาลในเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยหก ราย เป็นชาย เก้าสิบหก ราย หญิง สิบ ราย ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บำบัดรักษาไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ราย ผู้เสพที่เข้ารับการบำบัดรักษาส่วนใหญ่เป็นเพศชาย ประกอบอาชีพรับจ้าง และอายุตั้งแต่ สามสิบ ปีขึ้นไป ภายใต้การอำนวยการของนายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดระยอง ได้ดำเนินการทั้งด้านปราบปราม ป้องกันและบำบัดรักษาอย่างต่อเนื่อง เข้มข้น โดยใช้กลไกระดับตำบล หมู่บ้าน ชุมชน และการบูรณาการของหน่วยงาน ช่วยให้เกิดกระแสพลังอันเป็นเอกภาพของทีมงานชาวระยอง ที่จะต่อสู้และเอาชนะปัญหายาเสพติดในอนาคตต่อไป จัดทำโดยศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดระยอง และสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระยอง